โอเคค่ะ มาค่ะมา เดี๋ยวแม่หนิงปรับแสงก่อน งงๆแสงมันเหมือนกันนะ อ่ะ กล้องหน้าจ้ะ โอเค คราวนี้ล่ะค่ะ เฮามาเว้าลาวกันล่ะ สำหรับ เอฟ ซี ที่เป็นผู้สาวลาวทั้งหลายนะคะ นี่สาวอีสานสาวลาวหลายครับ บ้านเฮา แม่หนิงก็เว้าได้เด้อ แม่หนิงเป็นลูกเคิงค่ะ เป็นลูกเคิงจีนกับลูกเคิง อ่า ทางยโส แม่เป็นยโส พ่อเป็นเจ๊กป้าจีน คนจีนป้าจีน มารวมโตกันก็ได้มาเป็นแม่หนิงค่ะ <laughs> อยู่ อยู่ อยู่บ้านเว้าลาวกันนะคะ อยู่บ้านใช้ภาษาลาวเป็นภาษาหลักนะคะ หลานก็ต้องเว้าลาวได้ค่ะ น้าโอกะลูกชายแม่หนิงก็ต้องเว้าลาวคือกันค่ะ แม่หนิงเว้าลาวกับน้อง แล้วก็ให้พ่อเพิ่นเว้าลาว เออ เว้าไทย เว้าไทยนะคะ อ้าว เปิดละเด้อ Maggi เปิดแล้ว กล่องแตกดินี่ เบิ่งติล่ะ นี่ เห็นบ่ กล่องมันแตก มันบ่มีสลักด้านข้าง ด้านข้างเขาหลุดเบิดแล้วอ่ะ จิค่อยๆ อันหยิบมาให้เบิ่งเด้อ นี่เบิ่งติล่ะ เห็นว่า นี่ หัก มันหักนี่ จริงๆมันสิสลักลงไปจังซี่ มันสิสลักลงไป สลักลงไป ของ ของสลัก สลักนี่มันแตกตัวนี้ เบิ่งเบิ่งมันแตก มันแตก สร้างมันก็บ่ได้เอามาใส่ของอิหยังดอก เพิ่นให้มาค่ะ เพิ่นให้มาก็เก็บไว้ละกัน เป็นที่ระลึก เป็นที่ระลึก อ่ะ แม่หนิงเก็บเด้อ อ่ะ เก็บนะคะ อ่ะ เฮามาเบิ่งกันค่ะว่าได้อิหยังมาบ้าง เหมือนอันคือคือกันกับกล่องเมื่อกี้เลยค่ะ เหมือนกับน้องซูซูเลย อ่ะ แม่หนิงเฮ็ดให้เบิ่งเด้อ นี่ เบิ่งเบิ่งได้ช็อกโกแลตมา อึ๊บ หนักนี่นี่ อันนี้เป็นกล่องไม้ข้างใน แล้วก็เป็นกล่องกระดาษ นี่เป็นกล่องกระดาษมา แล้วเขาก็สิพันพลาสติกมานะคะ เป็นแบบนี้เลยค่ะ มาเบิ่งมาเบิ่งได้อีหยังมาบ้าง อึ๊บ โอ้ย หนักเด้ อีหล่า ได้อีหยังเนาะ โอ้ย คืองามคักแท้ แม่หนิงตื่นเต้น ขอเบิ่งหน้าน้องนะ ขอเบิ่งหน้าน้องก่อนเด้อ งามมาก งาม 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 คือกันเลย คือกับซูซูเมื่อกี้เลยค่ะ ได้อีหยังมาบ้าง อันนี้ได้ขนมมาอีกแล้วนะจ๊ะ ได้อีกกล่องหนึ่ง ได้อีกกล่องหนึ่ง โอ้ย อีหล่า เหม็นไหม้มากๆเลยค่ะ โอ้ย โอ้ย อีกแล้ว โดน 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 นี่ เซียน น่าสิโดนละค่ะ อ่ะ อันนี้ค่ะ ช็อกโกแลตได้มาอีกแล้ว หลายหลายน่าสิโดนละ เจ็บเจ็บละ อ่า นี่ สะกล่องสาม และที่สำคัญค่ะ ได้มาค่ะ อาจลืมค่ะ แผงทองของน้องลูลูค่ะ คนที่แล้วค่ะ น้องอารินของแม่หนิงอะ เพิ่นลืม นี่ เพิ่นใส่นี่มา แล้วก็ให้ตุ๊กตามานำ บ่ฮู้ว่าข้างในก่อนว่าให้กับตุ๊กตาหมีน้อยมานำดินี่ นี่เห็นบ่ นี่แล้วก็ของลูลู เดี๋ยวไปอุ้มลูลูมาใส่แผงทองพอดีเลยนะ ขอฝากวางก่อน อ่ะ เฮามาอุ้มน้อง Maggi กันค่ะ มีอย่างอีก นี่นี่รู้แล้ว ว่าใต้ล่างเขาสิมีของขวัญมาให้ เฮาเปิดของขวัญเพิ่นก่อน ก็คือใบเซอร์น้อง Maggi เป็น Maggi คนแรกของแม่หนิงนะ บ่เคยมี Maggi เลย อยากได้สั่งเฮ็ดมาตามแม่น้ำฟ้า เคยมีของคุณแม่ลูกค้าคนหนึ่งได้มาเป็นอาร์ตเนี่ยค่ะ เหมือนกันเลย คือกันเลยก็คือแม่หนิงอะสั่งบอกว่าขอเฮ็ดคือกันอีกนึง แต่ว่าอาร์ตบอกว่าถ่าได้บ่ เพราะว่ามีคิวก็ทั้งเบิดนี่ก็ถ่า ถ่าแล้วก็ห้าเดือน ถ่าแปลแปลว่ารอนะคะ ท่านผู้ชมค่ะ ถ่าแปลว่ารอ รอทั้งหมดเนี่ยห้าเดือนจ้ะ นั่นแหละ ถ่ามาห้าเดือน นั่น แล้วก็ได้มาพร้อมกับน้องซูซู เออ นี่ไง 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 น่ารัก น่ารัก เอ้ย ลูกน้อง เอ้ย น่ารักมากเลย ตาฮัก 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 อืม นี่ ในที่สุดอาร์ตกะเฮ็ดการ์ดออกมาเป็นสีฟ้า เห็นเขียนไว้น้อง Maggi ค่ะ นี่ ใบเซอร์น้องเด้เดี๋ยวแม่หนิงอ่านให้ฟัง Maggi Limited Edition Vinyl Doll Kit ห้าแปดสองทับเก้าเก้าเก้า เออ นี่ แบบนี้ แบบนี้ ข้างหลังกับบ่มีภาพอหย่างนะคะ นี่แม่หนิงเก็บก่อนนะคะ สำคัญค่ะ เดี๋ยวแม่หนิงจะเอาใส่แฟ้มไป เป็น Maggi ตัวเดียวของแม่หนิงเลยค่ะ เฮาก็มีตัวเดียว เป็น เป็นแฝด เป็นพี่คนที่หนึ่ง เฮาอย่าบอกว่าเป็นแฝด เฮายัง เฮายังบ่มีอีกตัวที่สอง คิดว่ามีตัวที่สองบ่ คิดว่าน่าสิมีนะ ถ้า ถ้า ถ้ามันอยู่ๆมันหลงมา มันก็หลงมาเองเลยอะจ้ะ อ่ะ เก็บค่ะ อืม เปิดหยัง เปิดหยังก่อน เปิด เปิดของดีกว่า เดี๋ยวค่อยเปิดน้อง ช็อกโกแลตบ่ต้องเบิ่งดอก คือกัน นี่ขนม ขนมรัสเซีย เผื่ออันท่านผู้ชมอยากเห็นหน้าตาขนมรัสเซียเป็นจังใด เพิ่นก็ให้มาเนาะ นี่ นี่ค่ะ เบิดอายุวันที่เดือนสิบเอ็ด นี่ได้แบบนี้มาค่ะ อ่ะ เซตหลานแม่หนิงค่ะ หนิงบ่ค่อยกินดอก เซตคนอยู่บ้านค่ะ เปิดละกัน เปิดให้เบิ่ง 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 อื อ แม่ใหญ่อันนี้ก็ใจดีเนาะให้แต่ขนมมานี่ นี่ มักหลาย อ่ะ แกะของน้องก็ละกันเนาะว่าได้อีหยังมาบ้าง แกะของน้องแล้วก็เก็บแล้วก็เดี๋ยวแม่หนิงก็สิเปิดน้องเบิ่งงามโตจริงงามคักงามหลาย งามหลายเนี่ยแอบเห็นบ่แอบแอบแอบนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละจะบอกว่าอันนี้จ่อยาวเด้ออย่าลืมนะมุมขวามันเป็นจ่อจ่อยาวเด้อจ่อยาวกดจ่อยาวเด้อป๊าดชุดคืองามคักแท้ ชุดเจ้าหญิงสีขาว มีกางเกงด้วยค่ะ มีส่งน้ำอันนี้ แล้วก็เป็นผ้ามุ้งฟูๆ มีคาดผมด้วยค่ะอืมอ๋อ จะบอกว่าภาษาอีสานของแม่หนิงอะบางครั้งแม่หนิงก็บ่ได้เว้าเป็นแบบบ่ได้เว้าเป็นแบบว่าส่งกับส่งอหย่างเนี้ยเสื้อเสื้อแม่หนิงก็บ่ได้เว้าว่าเสีย ปกติถ้าออกเสียงอีหลีมันต้องออกว่าเสียเนาะเสียก็ส่งแม่นบ่แต่ว่าแม่หนิงก็เสื้อเสื้อกับกางเกงแม่หนิงก็มักเว้าแบบนี้เป็นเป็นอยู่กรุงเทพเป็นภาษาอีสานสำเนียงกรุงเทพประมาณเนี้ยค่ะ เป็นเว้าอยู่กรุงเทพมาตั้งแต่เกิดเนาะแต่ว่าเว้าลาวตามแม่ตามคนอีสานที่อยู่ในบ้านเฉยๆอ่ะนี่ค่ะ เซตที่สองมาแล้ว เอ้ย คือกันเลย คือกันกับของ Maggi เอ้ยของซูซูเลย เดี๋ยวแม่หนิงให้เบิ่งคือกันเลยอะเป็นเซตเดียวกันเลยอะนี่นี่นี่เป็นเซตเดียวกันเลย เพิ่นให้มาเฮ็ดแฝดดินี่ เพิ่นให้มาใส่เฮ็ดแฝด เห็นบ่คือกันเลยค่ะ คือกันเลย อ่าแม่หนิงบอกแกะนะอันนี้ก็คือกันเลยป๊าดอยากให้เห็นในนี่บ้าง เบื้องหลังมากเลยหกคักหกหกเลยอ่ะ บ้านหกเลยหกแปลว่ารกนะคะ ท่านผู้ชม บ้านรกอะค่ะ รกรุงรังอะค่ะ เนี่ยค่ะ อ่ะกล้องที่สามค่ะ กล้องที่สามมาแล้ว อืม บางคนกับฟังบ่ออกเนาะ ฟังออกฟังบ่ออกอะเบิงเบิงภาพเอาละกันเนาะโอ้ยงาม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 ชุดที่สามค่ะ เบิงเด้อได้อีหยังมาบ้าง ได้คาดผม งามคักแท้ ได้คาดผม คาดผมคืออีแม่เนี่ย อีแม่ใจคือกันดินี่มันนี่ฟูมากเลยค่ะ หัวฟูรองเท้าตาฮักคัก ชุดที่ใส่ท้ายรูปนี่น้อง Maggi นี่น่าฮักเอ้ยชุดเพิ่นน่าฮักคัก เพิ่นก็ละเอียดเนาะแม่ใหญ่อันนี้อะอาร์ตนี่ คือแทนที่สิใส่กล่องมาซื่อๆก็บ่ใส่เนาะเพิ่นห่อกระดาษนี่มาอีกอะต้องมาตัดกระดาษแล้วก็มาห่อๆให้เฮาอีกนะน่ารัก น่าฮักแม่หนิงมักแบบนี้ เบิ่งแบบห่อไปห่อมาน่ะ แพ็กเกจน่าฮักดีเนาะแม่หนิงก็ใส่ให้กับลูกค้าคือกันเลยพวกห่อถุงอย่างพวกเนี้ยน่ารักดี เวลาแกะมันก็ดูเลอค่าดีค่ะ นี่นี่นี่เอ๊ดูดิเพิ่นให้กล่องมาเป็นกล่องพิซซ่าเลย โอเค เรียบร้อยค่ะแม่หนิงแกะแล้วนะ เปิดอุ้มน้อง Maggi ขึ้นมาแล้วค่ะ อืมอุ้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 มอ่าอ้ายตาฮักแท้ลูก เบิงเบิงเบิงอ้ายตาฮักแท้ลูกได้น่าฮักแล้วเดี๋ยวแม่หนิงเก็บลังก่อน นี่ได้ตุ๊กตามาได้กอดบ่อ่าบ่ได้กอด แสดงว่าให้ตัวนี้มาตัวเดียวค่ะ นี่ให้ตัวนี้มา โอเค ไป ไปไปไปเปิดเปิดเปิดเร็ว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 อืมจ๊ะเออูโอ้ชุดคือกันเลยค่ะ ชุดคือกันเลยกับน้องฟองเบียร์เออแมนแมนฟองโอ้ยสับสนซื้อลูกเจ้าของ นี่ อันนี้คือน้อง Maggi นะคะ Maggi คิดชื่อว่าน้องละอองฟอง น้องละอองฟองค่ะ น่ารัก น้องน้องเป็นแขนขนาดขนาด ยี่สิบสาม นิ้ว แขนขานั่ง แขนขาเต็มเป็นขานั่งนะคะบ่ได้ยืน แต่ว่าขาตรงนี้มันกะเหมือนจะเกือบจะตรงกะยืนแบบยืนแบบงอๆขาได้อย่างเงี้ยน่ารักดีอะตาฮักอะดูดิโอ้ยฮัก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 หลายฮักหลายโอ้อีหล่าอีหล่าอีหล่าลูกสาวแม่ นี่อ่ะมาแกะกันดีกว่าตาฮักแท้ งาม งาม สะใจ งามสะใจ นี่ แกะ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 ให้เบิ่งอึบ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 แกะยากแท้ อ่ะอุ้ยผมคือกันเลยค่ะ สรุปแล้วคือกันทุกอย่างเลย น้องเป็นแฝดที่คือกันเลยค่ะ คือคือเลย อุ้ยมีหยังสิให้เบิงทุกคน ตาน้องค่ะ ตาน้องมีแบบเป็นเหมือนเส้นเลือดแบบแม่หนิงให้เบิงเดี๋ยวใกล้ๆ เป็นเหมือนแบบตาเลือดค้นอ่ะ เป็นเหมือนเส้นเลือดสีแดงๆอ่ะน้องมีแบบนี้ด้วยอ่ะบ่เห็นดินี่บ่เห็น ตาฮักบ่เดี๋ยวไปเบิ่งรูปนิ่งกันในในเพจนะ ในลิงก์ของคำบรรยายในแม่หนิงสิลงไว้ใน YouTube นะคะ อยากให้เบิ่งอ่า ตาน้อง มีเส้นเลือด เดี๋ยวไปเบิ่งของฟองเบียร์ว่ามีบ่ฟองเบียร์บ่มี ฟองเบียร์บ่มีบ่มีเป็นขาวขาวธรรมดาเลยค่ะ ฟองเบียร์บ่มี แต่ว่าละอองฟองมีอ่ะ เป็นเส้นเส้น เป็นเส้นเลือดแดงๆ เป็นเส้นเลือดแดงๆอะค่ะ เหมือนเส้นเลือดคนอะ เส้นเลือดตาคนอะ เออ เนี่ยแหละ มีมีมี คือปกติแล้วแม่หนิงอะเห็นอยู่ว่ามีอาร์ตอะใส่แล้ว แต่ว่ามันอาจจะเบิ่งแบบตะย่านเกินไปอะค่ะ ตะย่านแปลว่าน่ากลัวนะคะ ท่านผู้ชม มัน มัน มันตะย่านเกินไป มันจะแบบเหมือน เหมือนอีหลีเกินไปเงี้ย แต่เนี่ย คุณแม่ใหญ่คนนี้เพิ่นใส่มาแล้วนะคะ ใส่มาให้ล่ะ ตาฮักคักอะ อืม โอ้ย งาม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  คอน้องกะหมุนได้นี่ นี่ตามโตน้องนี่เต็มไปด้วยไม้ดินี่ เศษไม้ เสียนดินี่ เสียน นี่ กินน้องนี่ เหม็น เหม็นไหม้มากๆเลยค่ะ ล้างไหม้เนี่ย แมน เหม็น ผมนิ่มมากๆ เอามาเบิ่งใกล้ๆกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ อีกเทื่อนึง อ่ะ นี่ น้องเป็นงานสั่งทำ สวยงามมากเลยค่ะลูก นี่ ลายผม ผมจิ้มโมแฮนะคะ มีลายผมตรงนี้ แล้วก็คิ้วเป็นคิ้วเพน คิ้ววาด ขนตาจิ้มบนล่าง นะคะ รูจมูกเจาะ เจาะบ่ลูก เจาะ เจาะ เจาะมา แล้วก็ทาสีมาหน่อยนึง เป็นกัดปากข้างล่าง อ่ะ แม่หนิงลองอุ้มละอองฟอง กับฟองเบียร์เบิง นี่ อุ้ยเล็บก็งามอ่ะ อยากให้เบิ่งเล็บ เดี๋ยวมันสิโฟกัสได้บ่เนี่ย มันโฟกัสแม่หนิงว่ะ อ่า ไอ้พวกรายละเอียดพวกเนี้ย เดี๋ยวแม่หนิงอะสิลงไว้ในคำบรรยาย คำบรรยายลิงก์นะ นี่ เบิ่งหัวเม่งเม่งเถิกเถิก ตาฮักอะ มึงดิ ตาฮักคัก โอ้ย โอเค มา มา มากอดน้องกัน สรุปแล้วแม่หนิงมีทั้งหมด อาร์ตนี่ มีสามโต เมย โอ้ย แฝดแม่ แฝดแม่ น่าฮักคัก โอ้ย เบิ่งน้องในจอนี่ค่ะ ตื่นเต้นไปน้ำค่ะ ท่านผู้ชมค่ะ มากอะ ฮักหลาย อืม โอ้ย เดี๋ยวขอไปชื่นชมลูกสาวก่อนนะ แล้วเดี๋ยวถ่ายรูปมาฝากทุกคนเด้อ มาฝากกับทุกคนเลย มักไผมักไผ นี่สู้ๆ นี่ Maggi มักไผคะ อีน่าฮักอะ เนี่ย น่ารักมากเลยอะ ดีใจอะ ได้น้องแล้วอะ อืม เอ่อ ถ่ามาโดนมากเลยค่ะ ประมาณสักห้าเดือนเนาะ แล้วก็เดินทางมาอีกประมาณสัก อ่า สามอาทิตย์ สี่อาทิตย์ สามอาทิตย์กว่าเนี่ยค่ะ ก็ทั้งหมดหกเดือนเนี่ยแหละ ได้มาละ ภูมิใจมากเลย อ่ะ เดี๋ยวแม่หนิงจะตัดไปที่ อ่า ให้ดูน้องอลินนะคะ เดี๋ยวแม่หนิงเอาน้องอลินมานะ